พร้อมเหลา
สัตว์บินได้ที่แล่นฉิวอยู่บนเวหาอาจจะไม่ได้มีแค่นกและแมลงเท่านั้น เพราะหนึ่งในนั้นยังมีสัตว์เลื้อยคลานที่สามารถลอยอยู่บนท้องฟ้าได้จริงๆ พวกมันมีทั้งปีกสยายใหญ่และสามารถบินได้เหมือนกับนก pteranodon สัตว์ดึกดำบรรพ์ที่หลายๆคนอาจจะเข้าใจว่ามันเป็นไดโนเสาร์แต่จริงๆแล้วมันเป็นสัตว์เลื้อยคลานที่มีปีกและบินได้ต่างหาก pteranodon อยู่ในสกุลเทอโรซอร์หรือสกุลสัตว์เลื้อยคลานบินได้ที่ได้สูญพันธุ์ไปนานแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วพวกมันไม่ใช่บรรพบุรุษของนกแต่อย่างใดถึงจะเห็นมันบินได้แบบนี้ก็ตาม pteranodon มีชีวิตอยู่เมื่อตั้งแต่ปลายยุค Triassic จนถึงยุคครีเทเชียสตอนปลายหรือเมื่อประมาณ100ล้านปีก่อนบริเวณอเมริกาเหนือในปัจจุบัน พวกมันเคยเป็นสัตว์ที่ถูกเชื่อว่าตัวใหญ่ที่สุดในบรรดาสัตว์บินได้ก่อนที่จะมีการค้นพบตัวอื่นๆตามมาจนในที่สุดเจ้า pteranodon ก็กลายเป็นรองในเรื่องของขนาดตัวไป แต่ถึงจะไม่ได้ตัวใหญ่ที่สุดแต่ลักษณะเด่นที่ทำให้ pteranodon สะดุดตาผู้คนก็คือปากที่ยาวเหยียดกับปีกที่กางแล้วจะกว้างได้ถึงประมาณ 4-7 เมตรและความสูงเกือบ 3 เมตร ด้วยความที่ตัวของมันนั้นใหญ่มากๆทำให้มันไม่สามารถกระพือปีกขึ้นลงเหมือนกับสัตว์ปีกส่วนใหญ่แต่มันจะใช้วิธีการร่อนหรือการพุ่งแทน นอกจากขนาดตัวของ pteranodon แล้วหงอนแหลมที่หลังหัวของพวกมันนั้นกระโดดเด่นไม่แพ้กันโดยตัวผู้นั้นจะมีหงอนใหญ่กว่าตัวเมีย แต่หงอนของเจ้า pteranodon ก็ยังไม่ได้ถูกสรุปแน่ชัดว่ามีไว้เพื่ออะไรเพราะผู้เชี่ยวชาญพบว่า pteranodon บางตัวก็ไม่ได้มีหงอนนี้ทั้งที่ในตอนแรกพวกเขาคิดว่าหงอนจะช่วยในการบังคับทิศทางการบิน แล้วสิ่งที่สามารถทำให้สัตว์ที่ตัวใหญ่ขนาดนี้บินได้นั้นมันมาจากอะไรกันแน่ ปีกขนาดใหญ่ของพวกมันอย่างเดียวอย่างนั้นหรือ สิ่งที่ช่วยให้พวกมันบินได้นั้นก็คือกระดูกที่มีลักษณะพิเศษอยู่ด้วยต่างหาก เนื่องจากเมื่อมีการขุดค้นพบฟอสซิลของ pteranodon ที่บริเวณเอเชียอเมริกาใต้และยุโรปโดยผู้เชี่ยวชาญที่มีชื่อว่าออตเนล ชาวมาร์ช เมื่อผู้เชี่ยวชาญได้ตรวจสอบฟอสซิลแล้ว พวกเขาก็พบว่ากระดูกของ pteranodon มีลักษณะกลวงและบาง ซึ่งช่วยให้ทนทานต่อแรงแอโรไดนามิก หรือวิธีการเคลื่อนที่ผ่านอากาศ นอกจากนี้ pteranodon ยังมีกล้ามเนื้อที่ยึดอยู่ที่กระดูกแขน และมีกระดูกหน้าอกใหญ่ทำให้มันเป็นสัตว์ที่แข็งแรงมากเลยทีเดียว แล้วอาหารของเจ้า pteranodon นั้นคืออะไร อาหารของ pteranodon ถูกสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นปลา เพราะมีการพบฟอสซิลของปลาอยู่ด้วย รวมถึงรูปแบบขากรรไกรของพวกมัน ถูกออกแบบมาเพื่อให้กินปลา โดย pteranodon จะใช้จะงอยปากเพื่อดึงเหยื่อที่ว่ายอยู่บริเวณผิวน้ำ ในขณะเดียวกัน เวลาพวกมันหาอาหารนั้น ถ้าเกิดไม่ระวังตัวขึ้นมาแล้วก็อาจจะกลายเป็นอาหารของสัตว์อื่นๆไปได้เหมือนกัน ที่รู้อย่างนั้นได้ก็เพราะมีผู้เชี่ยวชาญพบซากกระดูกของเจ้า pteranodon ในท้องของสัตว์เลื้อยคลานใต้น้ำและฉลามดึกดำบรรพ์ และถ้าพูดถึงสปีชีส์ของพวกมันก็ต้องบอกเลยว่าอาจจะมีไม่เยอะมากเพราะเจ้า pteranodon มีเพียง2สปีชีส์เท่านั้นคือ pteranodon ลองจิเซป pteranodon สเติร์นเบิร์กี ซึ่งทั้งสองแตกต่างกันเพียงเล็กน้อยตรงที่หงอนของ pteranodon ลองจิเซปจะมีลักษณะเอียงแต่หงอนของ pteranodon สเตนเบิร์กีจะตั้งตรงมากกว่า ไม่ใช่แค่ลักษณะแตกต่างระหว่างสปีชีส์เท่านั้นแต่ pteranodon ตัวผู้กับตัวเมียก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันเล็กน้อยนั่นก็คือเมื่อกางปีกออกมาแล้วปีกของตัวผู้จะกว้างได้ประมาณ5เมตรซึ่งมากกว่าตัวเมียที่จะกางปีกแล้วจะอยู่ที่ประมาณ4เมตรแต่ถึงอย่างนั้นตัวผู้ก็จะมีสะโพกที่แคบกว่าตัวเมียเพราะตัวเมียจะต้องมีสะโพกที่ใหญ่เพื่อช่วยในการวางไข่นั่นเอง ถึงแม้ว่าเจ้า pteranodon นั้นจะเป็นสัตว์เลื้อยคลานที่บินเก่งและน่าจะหาอาหารได้ดีแต่พวกมันก็ต้องสูญพันธุ์ไปเสียก่อนเมื่อถึงเวลาที่อุกกาบาตพุ่งชนโลกที่บริเวณคาบสมุทรยูคาทานในเม็กซิโกเมื่อราวๆ66ล้านปีก่อนนั่นทำให้ pteranodon กับสัตว์อีกหลายๆชนิดต้องสูญพันธุ์ไปในที่สุด ลองนึกภาพกันดูถ้าเจ้า pteranodon ยังมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันพวกมันจะใหญ่ขนาดไหนและจะเป็นเจ้าเวหาได้หรือไม่ เมื่อลองเทียบขนาดกับมนุษย์เราแล้วเจ้า pteranodon ขนาดตัวก็ไม่ใช่เล็กๆเลยเพราะเมื่อกางปีกออกมาระยะของปีกทั้งสองข้างอยู่ที่ประมาณ 4-7 เมตร และนอกจากนี้เจ้า pteranodon ก็มีความกว้างใกล้เคียงกับอาร์เจนทาวิสแมกนิฟิเซนส์นกขนาดเกือบ7เมตรซึ่งเป็นนกที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่สูญพันธุ์ไปแล้ว ส่วนถ้าเทียบขนาดกับนกในปัจจุบันอย่าง Wandering Albatross ที่ขนาดประมาณ 4 เมตร และเมื่อลองเทียบกับช้างเอเชียที่สูงประมาณ 3 เมตร ถ้าเจ้า pteranodon นั้นยังมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันแล้วก็มันถือว่ามีขนาดตัวค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวเชียว และท้ายที่สุดถ้าเราย้อนกลับมาดูที่สัตว์เลื้อยคลานที่บินได้ในสกุลเทอโรซอร์นั้น pteranodon ก็ไม่ใช่สัตว์บินได้ที่ตัวใหญ่ที่สุดในสกุลนี้อยู่ดีนั่นเพราะตัวที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีการค้นพบมาคือสัตว์ที่อาศัยอยู่ในปลายยุคครีเทเชียสอย่างเจ้า Hatzegopteryx เจ้าของความกว้างปีกเมื่อกางปีกออกมานั้นจะมีความกว้างถึง 12 เมตร หรือรองลงมาก็จะเป็น Quetzalcoatlus ที่โด่งดังไม่แพ้ pteranodon ด้วยความสูงเกือบ 8 เมตร และปีกที่กางออกมาก็จะกว้างเกือบ 11 เมตร แต่ Quetzalcoatlus นั้นก็เกิดหลัง pteranodon หลายล้านปีเลยทีเดียว pteranodon นั้นถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ทำให้เราได้รู้ว่าไม่ได้มีแค่นกและแมลงที่บินได้ และการศึกษา pteranodon ก็ได้คลายปริศนาว่าทำไมสัตว์ที่ตัวใหญ่ขนาดนั้นถึงสามารถบินอยู่บนท้องฟ้าได้ ลองจินตนาการกันสิครับว่าถ้าพวกมันยังมีชีวิตอยู่มาจนถึงปัจจุบัน ภาพของพวกมันที่บินว่อนอยู่บนท้องฟ้าคงจะดูราวกับว่าเราอยู่ในโลกแห่งเทพนิยายหรือภาพยนตร์แฟนตาซียังไงอย่างนั้น คงจะทั้งสวยงามและน่ากลัวไม่น้อยเลย